นี่คือพุทธคยานะครับ วัดแคนทะเล ตำบลสะบัวอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ครับ กำลังติดลายนะครับ พุทธคยาจำลองมาจากประเทศอินเดียนะครับ นี่ครับ นี่ครับลายเขาจะทำแบบนี้นะครับนี่ครับ ทำพิมพ์ไว้ก่อนแล้วคือเอาขึ้นไปติดครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ จะทำพิมพ์แบบนี้นะครับเป็นพิมพ์ปูน นี่ครับ แล้วก็เอาขึ้นไปติดแบบนี้นะครับ สูงมากนะครับ ครับน่าจะเกือบเกือบหนึ่งร้อยเมตรนะครับพุทธคยา จำลองแบบมาจากประเทศอินเดียโดยตรงเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับอุบาสิกาที่มากับผมครับนี่ครับ มาจากวัดอัมพวันอำเภอสตึกนะครับมาที่อำเภอแคนดงนี่ครับ จะไปปฏิบัติธรรมที่ วัดสะบัวตำบลสะบัวนะครับอำเภอแคนดง นี่ครับเขาจะทำแบบแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือแบบนะครับ แบบเป็นลายติดด้านข้างนะครับ อ่าครับ ความหนาของปูนห้าเซนนะครับนี่ครับเหล็กสองนิ้วสองคูณหนึ่งนิ้ว อืมความหนาของแผ่น แบบด้านข้างนะครับนี่ครับติดลายด้านข้างพุทธคยานะครับ นี่ครับ นี่คือด้านหลังนะครับ จะมีสระน้ำนี่ครับ ด้านนี้จะมีกุฏินะครับนี่กุฏิเป็นหลังเป็นหลังอยู่นะครับ นี่ครับกุฏิเป็นหลังๆนะครับ
ต้นไม้โอ้ยต้นไม้มันก็มีคนมาสร้างไว้แล้ว
นี่ครับ วันนี้พาอุบาสิกา มาเยี่ยมชมพุทธคยานะครับ มากับพระอาจารย์บุญทนนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้สวยงามครับหมดไปประมาณสิบสี่ล้านกว่าแล้วนะครับ สิบสี่ล้านกว่านะครับความสูงประมาณห้าสิบกว่าเมตรครับ จำลองมาจากประเทศอินเดียนะครับนี่ครับ กำลังเร่งติดลายอยู่นะครับแต่คนงานน้อยเหลือเกินครับ นี่ครับ แล้วก็มียักษ์นะครับยักษ์สองตนครับ โน่นตนหนึ่งครับยืนอยู่ด้านนู้นครับ นี่อีกตนหนึ่งครับเพิ่งมาติดตั้งนะครับยักษ์นี่ครับ และบันไดครับบันไดเป็นหินล้างนะครับสแตนเลส
บ่เขียนลงทะเบียนเฉย
นี่ครับโอ้สวยงามครับ ถ้าเสร็จหมดนี่แต่ตกแต่งเสร็จนี่คนจะสวยงามครับนี่ครับ อ่า นี่ครับ อุบาสิกากำลังถ่ายถ่ายรูปนะครับเนี่ยกำลังถ่ายรูปในพุทธคยา นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ อยากให้ทุกท่านมาเห็นนะครับนี่ครับ
มันเรียนงานมันว่าจะตัดปล่อยแล้ววะ
นี่ครับ ถ้าเสร็จแล้วสวยงามมากเลยครับนี่ครับ
เข้าก็ยังสวยเลย
นี่ครับ ถ้าเสร็จแล้วสวยงามมากเลยครับนี่ครับ